เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้พบกับแอสไซน์เดิมเช่นเคยนะฮะเอาแล้วครับผมวันนี้เรามาพบกับเกมlucky neko เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะโอ้โหแม่งลืมไปเลยนะเอาละครับโทษทีนะครับผมที่ผมเนี่ยหนีเที่ยวมาหลายวันนะฮะเอาละครับไปกันเลยดีกว่านะ มา ผมเอาทุนมา100 บาทนะครับผมวันนี้ว่าเบานะไม่รู้ว่าจะปั้นได้ถึงแค่ไหนนะครับผม เอาครับลำดับแรกเนี่ยผมจะใส่ไม้ที่5 บาทนะ ลุ้นกันแบบว่าจะไปเลยนะไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมมา โอ้โห combo 10เข้ามาแล้วครับผม อู้ scatter เหลือตัวเดียวนะเพื่อนๆ ทำไมถึงไม่มานะ ก็ช่วงนี้นะก็อากาศนี่แปรปรวนบ่อยมากนะครับ ผมนี่ก็แบบไม่รู้ว่าจะเป็นไข้หรือเป็นอะไรกันแน่นะ บางทีตื่นเช้ามานี่ก็เจ็บคอนะฮะ แต่น่าจะรอดนะซีซั่นนี้นะครับผม ก็เพื่อนคนไหนเนี่ยถ้าไปเที่ยวมาเนี่ยก็ต้อง scatter ไงไปเที่ยวมาก็ต้อง scatter เข้าไงล้อเล่นครับผมถ้าไปเที่ยวมาเนี่ยก็ต้องแบบรักษาเนื้อรักษาตัวกันหน่อยนะ มาครับผม เหมือนเดิมฮะเก็บคูณมาก่อนครับผมโอ้โหจะหมดตัวแล้วนะดี scatter เข้าก่อนนะครับ ดูดิ5 บาทนะเหลือ19 บาทนะครับ เหลือ20 บาทดิ โอ้โหเหมือนจะเกลือนะต้องมาลุ้น5สุดท้ายครับผมมาคูณ10มาแล้วครับ สวยอยู่มา30 บาทโอเค ขอกำไรคืนมาก่อนครับผม ไป ขอเอาทุนคืนมาก่อนแล้วกันนะสัก100โอเคได้มาแล้วฮะ120 บาทนะผม จะได้มีทุนปั้นต่อไปนะครับ เหลือ2 ครั้งว่ะ โอเคแมวเต็มแผงแต่ไม่ติดไอสัตว์สาหร่ายโคตรเยอะไอเชี่ยขาดตัวเดียว โอ้โหสวยอยู่โบะเข้ามา77 บาทไอแม่ย้อยนึกว่าจะเยอะกว่านี้นะครับผม22 บาทโอเคครับ ขอคอมโบรัวๆติดสาหร่ายโอเค ซูชิโอ้โหไม่เข้าว่ะ เป็นเท่าไหร่ฮะ โบะมาดิ275ครับผมโอเคโอเคได้อยู่นะ ไม้5 บาทนะครับได้มา200 กว่าบาทนี่ถือว่าโคตรคุ้มนะเข้า scatter เนี่ย สวยอยู่สาหร่ายซูชิมาครับผมโคมแดงวะ เสียดายนะไม่ติดนะฮะ ไปครับ ได้กำไรมาเท่าไหร่แตกมาทั้งหมดน่าจะ400 กว่าบาทป่ะ431ไหม โอเคครับผม431 บาทนะครับ ไปกันต่อครับผมมีแค่นี้เราก็มีทุนปั้นได้แล้วนะ ไปฮะ ลุยลุย ก็ ยังไงต่อเนี่ย เฮ้ยเกินไปนะบางทีอะ ผมว่านะ ไม้10 บาทนี่เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะฮะ ก็ต้องมาลองดูกันนะผม เมื่อกี้ผมว่าผมแม่งเสียงเพลงแม่งดังไปแน่นอนเลยวะเดี๋ยวผมลองลดก่อนนะ โอเคฮะน่าจะได้แล้วนะ ไปกันต่อครับผม โอ้โหสวยครับติดวายมา1ตัวคูณ2มาดิ120 บาทโอเค ตอนนี้ก็ทุนเรานี่ก็100นะกำไรเราก็มาแล้วแหละแต่ว่า อยากได้เยอะกว่านี้นะฮะสัก 2,000 3,000 แล้วกันนะ100นะ ไปครับผม โบะเข้ามาอุ้ยพัดไอ้เชี่ยไม่ได้ได้ไงวะ เท่าไหร่ฮะ ไอกองชุด scatter เมื่อกี้มาแล้วอู้เต็มแผง แต่ไม่มีคูณไอ้เชี่ยทำไมไม่เข้าใน scatter วะ เอ้า30 บาทนะผมพัดต่อมาหรือเปล่าสวยปลาย24ครับผมติดวายมาตัวหนึ่งคมแดงไม่เข้านะ บ้าบอกระมัง72 บาทนะฮะ ก็ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆนี่เล่นกิจกรรมน้อยมากนะครับผม สวยครับผม scatter เข้ามา10 บาทพอดีฮะ ก็เข้ามาดูกันเยอะเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหคูณมาเยอะแบบนี้ก็ดีครับผมแบบนี้ก็ดีครับผมแต่ต้นเนี่ยอย่างเงี้ยมาดิมาดิ โอ้โหเสียดายนะ A ไม่ติดต่อนะ combo ต่อไปเนี่ย super mega win ครับผม96 บาทนะไอสัตว์น้อยจะจัด แต่ก็ไม้10 บาทนะแต่มา100ก็คุ้มแล้วครับผมคูณ10ตั้งแต่7ครั้งครับผมถือว่าโคตรดีนะจังหวะนี้ไปครับผม60 บาทนะ ผมว่าไม้10 บาทรอบนี้มีน่าจะปั้นกำไรได้เยอะอยู่ครับพอสมควรเลยแหละเพราะว่าเราได้คูณมาเนี่ยไวมากนะ เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกตาเนี่ยโคตรจะดีนะครับผมเวลาเข้า scatter นะ ไปกันต่อครับผม ติด K มาโอ้โห72 บาทไม่เท่าไหร่นะ ไปเรามาลุ้น5ครั้งสุดท้ายนี้ดีกว่านะว่ามันจะเก็บตกมาได้แบบกำไรเยอะแค่ไหนนะครับ ฉันคิดว่าเราขึ้นไม่พลานโอ้โหพัดไม่เข้า18คูณ18มาละ โบเข้ามา20โอ้สลัดซูชิบวกมาครับผมเรียบร้อยผม960เนี่ยครับมาแล้วไม้10 บาทที่เชี่ยแตกมา1,000ว่ะ เอาเรื่องจะจัดนะ 1,500แล้วครับผม โอเคเลยได้ไปต่อครับผมน่าจะเป็นไม้ ผมเล่นไม้แล้ววะ10 20ป่ะวะหรือ30ป่ะโอ้โหเต็มแผงจังหวะนี้280เนี่ยผม เชี่ยเอาว่ะรอบนี้โคตรเอานะเพื่อนแตกมา1,500ครับผม ไม้10 บาทแตก1,500นะเพื่อน เอาจะจัดนะ ผมจะลองเล่นไม้40เลยแล้วกันนะ หรือว่าไม่ก็30นะไปครับ กำไรล้วนๆครับผมกำไรล้วนๆครับผมมาแล้วไป40เลยแล้วกันนะ ลุย ไม้10นี้เป็นไม้ signature ของผมอยู่แล้วครับซูชิมาแน่นอนจังหวะนี้แต่ไม่มีคูณพัดต่อหรือเปล่า ขอเป็นพัด นิดเดียว โอ้ scatter 2ตัวนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเวลามันเข้า scatter เนี่ยพยายามไล่ไม้ใหม่นะไล่หน้าไม้ใหม่นะหรือว่าเปลี่ยนไม้เลยนะ เพราะมันทำให้รี scatter แล้วมันจะทำให้เข้าง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะที่ผมเล่นนะ โอ้โหโคมแดงไอสัตว์โคตรเยอะเพื่อนๆ ไม่ติดอีกเอ้ยเสียดาย ซูชิมาแบบบ่อยมากนะซูชิสีเขียวเนี่ยไอสาลายเนี่ย192 บาทครับ ขอสัก 3,000 แล้วกันนะผมว่าน่าจะถึงอยู่นะถ้ามันเข้า scatter มา40นะฮะ ตอนนี้เราลุ้นอย่างเดียวนะ scatter ครับผมเกมแมวนี่ scatter นี่ของจริงนะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ตกนะฮะผมว่ามันก็ยังได้อยู่นะครับผม เกมเสือนี่ผมว่า ไม่ขนาดนั้นนะหรือว่าแล้วแต่คนแล้วกันนะบางทีผม ตอนนี้ผมติดใจเกมแมวอยู่อะทุยเมื่อกี้แบบพูดติดอ่างนะ ไปกันต่อครับผม สวยติดวายมาแต่มันคูณไม่เยอะดิมันตัวอักษรไง ตัวเอ้ยเชี่ย combo ก็สวยนะไม่มีคูณนะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าถ้าเมื่อกี้ combo เมื่อกี้เข้าใน scatter นะบอกเลยว่าบึ้มบั้มมากเมื่อกี้มีสิทธิ์แตะพันเลยนะ เนี่ยโอ้โห40แม่ง combo แม่งอย่างสวยนะเพื่อนๆ ไปฮะ คิวคูณ6มาครับผมโบะมา96 บาทโอเคอะ จังหวะนี้ได้อยู่ไอ้เชี่ยมาดิติดไว้อีกเค สวยซูชิก็เอามาครับผม120 บาท มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้คูณ8เข้ามาครับผมขอติดไว้ สวย มา200ครับผมเอาหมด อยากได้ต่ออีกสัก combo นะ 2,000 แล้วครับผม 2,200 ละ ผมว่าเรา scatter เข้านะน่าจะไต่ไปถึง 3-4 พันได้นะลุ้นกันครับยื้อต่อไปแล้วกันนะ มันยังไม่มานะแต่ว่ามัน combo เข้าคูณพอดีก่อนนะครับผม มายัง มายัง ผมกดเทอร์โบด้วยนะเวลาผมเล่นเนี่ย โบะเข้ามา100 2โอ้โห เมื่อกี้กำไรเราลดมานะอุ้ยโคมแดงโคตรเยอะไอสัตว์ไม่เข้า เสียดายว่ะ เนี่ยซูชิมาบ่อยจะจัดนะไม้40เนี่ย ไปครับผม สวย scatter 5ตัวครับผมเพื่อนๆไอเชี่ยมาดิ จากเท่าไหร่เนี่ย 1,900 ใช่ปะมา12ครั้งครับผม คูณมาสวยลูกพ่อลูกพ่อ ขอแบบบึมบั่มได้ปะ โอเค ดอกนี้โอเคครับผม 1,200 ครับผมมาแล้ว 3,000 แล้วนะ ไอเชี่ยมีสิทธิ์ถึง 5,000 นะมีสิทธิ์ถึง 5,000 เพื่อนๆ ไปครับผม 1,200 ครับผมคูณ12มาแล้วด้วยครับไม้40ตัวเนี้ยเอาจัดๆนะ มาครับ มาคูณมา14อย่างน้อยในเวลามันเข้าฟรีเนี่ยถ้ามันอะไรนะ ได้คูณมาเนี่ยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ scatter ฟรีนี่ฟรีฟรีนี่ฟรี ไอ้เชี่ยเลยไอ้สัตว์เอ้ยแต่ได้อยู่ฮะมา192 บาท อีกตัวหนึ่งมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ขอเหอะขอเหอะ จบไอ้สัตว์จบเกม over มาครับผม 3,400 แล้วนะ คมแดงโอ้โหเชี่ย ไป combo ชุดสุขใจ ชุดสุขใจมาดิ ซูชิสุขใจ 1,200 มาแล้ว โอ้โหลูกศรคิวอย่างเยอะนะ ที่ 5,000 แล้วเพื่อนๆเอาว่ะเหลือ 6 ครั้งครับผม รอบนี้น่าจะพอแล้วนะผมว่านะกำไรเรามาแล้วครับ101นะได้มา 5,000 ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยโคตรคุ้มเพื่อนๆมันเข้า combo ไง โบะเข้ามาครับผม101 บาทเอ้ย108 บาทโอ้โหซูชิไม่เข้าไม่เรียงแถว เรียงนะแต่ว่าขาด2ตัว อ่ะคูณมาครับ22อ่ะมีสิทธิ์ลุ้นอีก ทีนึงอีก2ที โอ้โหเชี่ยโคตรสวยเลยแต่ไม่เข้า อีกครั้งหนึ่งฮะ โอเคครับผมพอครับผมเอาละฮะกำไรเรามา 5,000 หน่อยเลยนะครับผมตีไป 5,000 เลยนะรอบนี้แตกมา 3,000 กว่าบาทนะครับ เอาไงครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ